หนึ่งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครอบครัวไกรบุตรครับ แนะนำตัว ผมวินัยไกรบุตรครับพระเอกร้อยล้านนางนาคบางระจันนะครับก็เป็นยุค 90 เนาะนี่ลูกสาวครับ ลูกสาวชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวค่ะ
ชื่อน้องแมมค่ะ
เรียนที่ไหน
เรียนที่เกวลี International School
เกวลี International School พูดให้ชัดๆ น้องมาร์คเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่สารสาสน์วิเทศสายไหมสกูล
สารสาสน์วิเทศสายไหมชั้นไหนครับ
ชั้นป.5
แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ชื่ออะไร คนเนี้ยชื่ออะไร เมิร์ดชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไรสวัสดีก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนหนูทุจ้าก่อน
จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าจ้าจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จ้า
จ้า
ได้
เอาไป
บ่ายแล้วเหรอ บ่ายแล้วเหรอ เธอบ่ายแล้วเหรอ
อะ
ยังไม่ทันพูดอะไรบ่ายแล้ว ครอบครัวเราเป็นครอบครัวเนาะ ครอบครัวนักแสดง น้องมาร์กอยากเป็นนักร้องไหมลูก
อยากเป็นครับ
อยากเป็นนักร้อง แมมอยากเป็นนะอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นนักแสดงเหมือนป๊า
อยากเป็นนักแสดงนักร้องนักแสดง น้องเมิร์ดอยากให้เป็นนักมวย นักกีฬา นักแบดมินตัน ดูจะแข็งแรง ดูจะหรือไม่ก็เป็นนักร้อง
ในมาร์คด้วย
เฮียมาร์คเฮียมาร์คนี่ชอบมาร์คเฮียมาร์คร้องเพลงโชว์ร้องทักเพลงโชว์ร้องไอ้เพลงโชว์ทักเพลงสิเพลงอะไรที่ถนัดถนัดร้องเพลงโชว์ดิโชว์ทักเพลงสิโชว์ทักเพลงสิโชว์สิโชว์ดิโชว์ดิโชว์ในรายการหน่อยสิรายการช่อง YouTube อ่ะร้องสดๆเลยหนึ่งสองสาม
ไม่พี่ มักจะบอกขอท่อนหนึ่งเป็นท่อนฮุกโอมของ
ว่า ได้
คาถาขุนแผน
คาถาขุนแผนโอเคคาถาขุนแผนดังๆนะ one two three ไป
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดหาชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมไม่นากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
เย่ตบมือ เย่เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เมิร์ส วัดนี้
ร้องเพลงกับใครลูก ฝึกร้องกับใครลูก ฝึกร้องกับใคร
ฝึกร้องกับครูแม็กครับ
ครูแม็กกี่ปีแล้วลูก กี่ปีแล้วเนี่ย
จำไม่ได้นะ
ป้าป้าจำไม่ได้กี่ปีแล้วว่ะกี่ปีแล้วว่ะ3 ปีได้ไหม3 ปีได้ไหม
น่าจะสัก
น่าจะ 3 ปีนะน่า
นี่เมิร์ด
น้องเมิร์ดนะครับนี่ฝึกเรียนกับครูแม็กนะ ตอนนี้ก็ฝึกเรียนกับครูแม็ก แล้วก็คนที่เป็น head ใหญ่นะ อาจารย์เก่งทัชยะ ที่ได้ The Voice Thailand อะเนาะเป็นบริษัทของอาจารย์เก่ง แต่ว่าครูแม็กจะเป็นคนสอน ตอนนี้ร้องเพลงอะไรบ้างครับลูกร้องเพลงอะไรบ้างวันนี้ที่ร้องไม่ซ้อมมันมีเพลงอะไรบ้าง
ก็มีณหน้าทองคาถาขุนแผนมหาลัยวัวชนแล้วก็มีฮัลโหลมามา
ฮัลโหลมามาชอบเพลงไหนที่สุดล่ะ
เพลงไหนที่สุดเหรอครับ
ชอบเพลงไหนที่สุดที่แบบรู้สึกว่าเออตัวเองอยากร้องมันท้าทาย
อืม
มันสนุกมันเล่นมันตัวเองรู้สึกตัวเอง ชอบเพลงไหนที่สุด
อืม
เลือกมาหนึ่งเพลง
น่าจะ หน้าทองค่ะแต่ว่าต้องฝึกไปก่อน
หน้าทอง หน้าทองแต่ชอบใช่ไหมแต่ยากนะหน้าทองยากนะ
อืมต้อง อืม
เออเพลงอันนี้ร้องเพลงภาษาอังกฤษให้ฟังเพลงสักท่อนสิ เพลงที่โชว์เลยกาชาติอะร้องเพลงให้ฟังเพลงเพลงนี้เพลงกาชาติอะอยากฟังเพลงกาชาติอะ
โอเค โอเค When I see your face, there's not a thing that I would change. It's just called baby, just the way you are.
นี่เป็นเพลงท่อนหนึ่งนะเป็นเพลงภาษาอังกฤษใช่ไหมลูกชื่ออะไรเพลงชื่ออะไร
ท่อน เพลงชื่อว่า Just the way you are
Just the way you are <laughs> ไม่ธรรมดานะเด็กสมัยนี้ร้องเพลงแบบภาษาอังกฤษด้วยเพลงไทยด้วย อย่างน้องมาร์กนี่ตั้งใจจะให้เป็นนักร้องเดี๋ยวให้มาร์กดูป๊าป๊าขึ้นคอนเสิร์ต เพลง ลุกเป็นไฟ ของ RS Promotion เดี๋ยวให้ดู
มัดมัด
ป๊าป๊าขึ้นคอนเสิร์ตให้มากับแมมดูว่าป๊าป๊าขึ้นเวทีเป็นยังไงบ้างนะครับก็วันนี้แมมมาครับแมมมาลูก แมมอยากฝึกเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่
อืม
อยากฝึกการแสดงเมื่อไหร่ครับ พร้อมเมื่อไหร่อีก7 เดือนไหม
อือหือ
รอให้เรียนภาษาอังกฤษให้เก่งก่อนเนาะ
ใช่ค่ะให้มันโอเคก่อนส่วนเมิร์ดมี่เดี๋ยวอีก7 เดือนเจอกันเดี๋ยวเมิร์ดไปเรียนแล้ว
ที่ไหน
เกาหลี
เกวลีเหมือนกันเนาะเข้าเกวลีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้หาตังกันตาเหลือกเลยป้าป้าค่าเทอมแพง ไม่เป็นไรหายพอดีอย่าหาเงิน ส่งมาร์คส่งแมมส่งเมิร์ด ให้เรียนใครถนัดสิ่งไหนเขาชอบสิ่งนั้นแมมชอบการแสดง มาร์คชอบเป็นนักร้องแต่เมิร์ดนี่ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นนักมวยนักมวย <laughs>
นักมวย เนี่ยป๊านักมวย
ฝากไว้ด้วยครับนี่คือครอบครัววินัยไกรบุตรครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้าวินัยไกรบุตรนะครับฝากไว้ด้วยช่องนี้ครับช่องนี้พูดได้ สั่งสินค้าได้ @winai88 @ sign ข้างหน้าก่อนนะ @winai88 หรือไม่ก็โทรมาที่ 0659856656 น้องเอ๋ภรรยาผมนะครับหรือไม่ก็ @winai88 นะครับ ติดตามช่อง YouTube ได้วินัย Official ครับช่องวินัย Official ครับนะครับสินค้าของผมมี แคลซี่คอลลาเจนคอลซี่คอลลาเจนกล่องสีฟ้าเป็นแบบผง นะครับข้างในเป็นผง50 กรัม
ก็มีกาแฟหมด
กระดูก เขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนที่ทำจากปลาลูกออกมาฉลามมี type 2 มีแมกนีเซียมมีกรดอะมิโนซิก แล้วก็มีกระดูกอ่อนปลาฉลาม ช่วยเรื่องของดีแคลเซียม ช่วยเรื่องของกระดูกเข่าอักเสบ กระดูกเข่าเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมีปัญหา นิ้วล็อกนิ้วชา นะส่วนอีกตัวหนึ่งแคลซี่พลัสกระดูกพรุนกระดูกบาง ใครไปเช็คมาแล้วกระดูกบางกระดูกพรุนแคลซี่พลัส50 กรัมเหมือนกันเป็นกระป๋อง นะครับ50 กรัมทานวันละ2ช้อนนะครับสองอย่างวันละ2ช้อน2ช้อนผสมน้ำผสมกาแฟผสมไข่ลวกผสมอะไรได้หมดนะครับ2ช้อนนะครับ2ช้อนมีทั้งช้อนข้างในมีช้อนนะครับมีช้อนให้ นะครับแล้วก็อีกตัวนะครับลูทีน่าบำรุงสายตาตาพร่าตามัวตาสู้แดดสู้แสงไม่ไหวลูทีน่ากล่องสีส้มนะครับลูทีน่านี่ ทำสารสกัดทำจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะสั่งมาตั้งแต่ตั้งต้นนะ ลูแซนทีนซีแซนทีนแล้วก็สารสกัดบลูเบอรี่ มีวิตามินซี 100% B1 B2 B6 B12 100% ครับตัวนี้ทานมา2เม็ด1กล่องมี10แคปซูล3ตัวนี้นะแคลซี่คอลลาเจนแคลซี่พลัสลูทีน่า3ตัวนี้ราคาเท่ากันครับ1แถม1 590 บาท2แถม2 999 3แถม3 1,490 4แถม5 1,900นะครับชั่วโมงนี้นี่คือ3ตัวนี้นะครับมีอย. มีฮาลาลนะแคลซี่คอลลาเจนกับลูทีน่าส่วนอีกตัวครับ Coffee Merce กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ Coffee Merce นี่คือลูกสาวนะชื่อลูกสาวเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟโภชนาการ Coffee Merce นี่1กล่องมี10ซองนะครับหวานกลมๆมีสาร สกัดมากมายหลายตัวมีเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะจดเป็นอย.เป็นโภชนาการเลย Coffee Merce ครับ1แถม1 390 2แถม2 780 3แถม3 1,100 140นะครับ3โปร3โปร อีกตัวนึงครับ V9 Whey โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อ V9 Whey ชื่อ V9 Whey ประมาณคล้ายๆกันครับ โปรตีนที่ทำจากถั่วเหลืองถั่วลันเตา1กล่องมี10ซองมี10ซองซองละ35กรัมรสโกโก้นะ รสโกโก้หวานกลมๆใครที่ต้องการฟิตร่างกายต้องการสร้างโปรตีนด้วยถั่วเหลืองถั่วลันเตา แล้วโปรตีนตัวนี้ไม่ทำให้เกิดไตรกลีเซอไรด์ไม่ทำให้เกิดไขมันไม่ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลครับเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องการไขมันไม่ต้องการไตรกลีเซอไรด์ ไม่ต้องการคอเลสเตอรอลนะครับเหมาะมากนะครับก็ราคา990นะครับ2กล่อง ถ้าใครซื้อ2กล่องราคา850ถ้าซื้อ3กล่องราคา850แต่แถมอีก1กล่องแต่ถ้ากล่องเดียว990บาทครับฝากไว้ด้วยครับนี่คือรายการช่อง YouTube ของวินัยไกรบุตรวินัย Official ช่องนี้เป็นช่องของน้องมาร์คช่องของน้องแมมช่องของน้องเมิร์ดช่องของวินัยไกรบุตรช่องของน้องเอ๋เป็นครอบครัวไกรบุตรเป็นช่องเฉพาะ นะครับถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตตอนนี้มีอะไรอัปเดตไหมครับ น้องมาร์คมีอะไรอัปเดตไหมครับลูก อัปเดตเรื่องเพลงอยากฟังเพลงอยากมีเพลงหลังจากที่หน้าทองแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อเพลงอะไรต่อครับ
เพลง
เพลงอะไรครับ จะร้องเพลงอะไรต่อครับ อยากได้เพลงไหนครับ
ก็คุยกับครูแล้วมันจะเป็นชวนน้องล่องใต้มั้ง
ชวนน้องล่องใต้ เพลงใต้นะมหาลัยวัวชนอย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นไปแล้ว
แล้วลองโชว์มหาลัยวัวชนหน่อยสิสักท่อนสิ มหาลัยวัวชน
ไม่รู้จะทำหรือได้แค่ยกแล เข้าแค่ ก็ไม่กล้า รักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่า เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไปไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่ง ชอบเธอจังแต่ภาพของฉันไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ไปถือเคี้ยวตัดยา มหาลัยวัวชน
เย้ขอบคุณครับตบมือให้หน่อยน้องแมม เย้เก่งนะจำเนื้อได้ไม่ธรรมดา ผมนี่ เกิดสงสัยเกิดชาติหน้าคงร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้เหมือนลูกหรอก นะวันนี้ลูกเห็นลูกร้องเพลงเห็นลูกร้องได้เราก็ดีใจ เราเองไม่เขาเรียกว่าอะไรอะแมมทิ้งหน่อย เราเองไม่สามารถร้องได้นะครับผมเองเป็นนักแสดง ไม่เคยร้องเพลงได้นะไม่ว่าจะเป็นเพลงสั้นเพลงยาวคีย์ก็คล่อม เสียงก็ไม่ได้นะครับก็ได้เป็นแค่นักแสดงนะครับบอกนะอยากให้ลูกเก่งกว่าเรานะอยากให้ลูกร้องเพลงเก่งอยากเพลงภาษาอังกฤษร้องได้ภาษาไทยร้องได้ นะครับนักแสดงก็ได้ทำธุรกิจก็ได้นี่คือความหวังนะครับ อยากให้ลูกหาเงินได้เร็วๆนะครับ หาเงินได้ตั้งแต่เด็กๆนี่คือในความคิดของผม นะครับ ไม่ใช่ว่าพอเรียนอย่างเดียวคำว่าเรียนอย่างเดียวมันไม่ตอบโจทย์นะ คนเราเรียนอย่างเดียวไม่ตอบโจทย์ต้องหาเงินตั้งแต่เด็ก ต้องเก่งตั้งแต่เด็กต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กผมคิดว่านะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปแก่ๆแล้วไปเรียนนู่นไปเรียนนี่บางทีมันไม่ทันบางสิ่งบางอย่างมันไม่ทันครับอย่างร้องเพลงไปฝึกตอนแก่ไม่ทันละ อาจจะไม่ค่อยเสียงไม่ค่อยดีหรือภาษาอังกฤษไปเรียนตอนแก่ accent phonics อะไรก็ไม่ค่อยดีละนะครับอะไรยกตัวอย่างนะหลายๆอย่างนะ อย่างออกกำลังอย่างเป็นนักทีมชาติเป็น นักแบดเอ่ยฟุตบอลเอ่ยไปเล่นตอนแก่ก็ลำบากอายุก็เยอะนะครับหลายๆอย่างครับต้องฝึกตั้งแต่เด็กเสริมตั้งแต่เด็ก ผมมีความรู้สึกว่าโลกปัจจุบันเนี่ย ถ้าคนถ้าจะเก่งเนี่ย ต้องปลูกตั้งแต่เด็กต้องดันตั้งแต่เด็กต้องเหนื่อยตั้งแต่เด็กอ่ะ เหนื่อยก่อนแล้วถึงจะรับถึงสบายไม่ใช่อยู่ๆแบบสบายแล้วไปแก่ๆแล้วลำบากครับเพราะว่าไม่ได้มีวิชาความรู้ นะครับเพราะงั้นเนี่ยการให้ความรู้ การให้อาวุธลับ เติมอาวุธลับให้กับลูกๆ นี่คือเป็นสิ่งที่ผมต้องการ นี่คือความสุขของผม นี่คือสิ่งที่ผมอยากมีลูกประมาณ3-4 คน เพราะผมอยากเห็นเขาโต อยากเห็นคนนู้นไปทางนี้ อยากเห็นคนนู้นไปทางนี้ อยากคนนี้นักแบด อยากเห็นคนนี้เป็นนักร้อง อยากเห็นคนนี้เป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เห็นได้ดูนะครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมบ้านพ่อตาแม่ยายนะครับ บ้านอากงมาม่าพาหลานมาบ้านอากงมาม่ามานอน2-3 คืน ตรงข้ามสวนหลวงร9เลย ว่างๆเดี๋ยวพอหายก็มานอนที่นี่ก็เดินสวนหลวงร9เดินวิ่งวิ่งออกกำลังกันสบายนะครับ ก็ บ้านอากงอาม่าเขาอยู่แถวนี้พอดีเฉลิมพระเกียรติ30นะครับ ก็มันใกล้มากตรงข้ามพอดีสบายเลยผมนะครับ ก็พาลูกๆมาพักผ่อนวันนี้นะครับ แล้วก็ ถือโอกาส ได้มานั่งคุยได้มานั่ง เขาเรียกว่า นี่คือลูกชาย นี่เป็นตัวแทนของผมนะ น้องมาร์คนี่เป็นตัวแทนของผมนะ ถ้าหากว่าผมหลังจากที่ผมเป็นนักแสดงแล้วนะน้องมาร์คเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงนี่ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลย ผมก็มีคนมาสืบทอดเป็นนักแสดง ผมอยากให้ลูกเป็นนักแสดงคน เป็นนักร้องคนด้วยความจริงนะจริงๆนะ แล้วนอกนั้นใครจะไปทำธุรกิจต่อก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าอยากให้ลูกอยู่วงการบันเทิงสักคนนึง ใน3คนนี้ด้วยใจจริงเลยนะครับ ก็ไปสืบเชื้อสายของวินัยไกรบุตรสักคนนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่องวินัยไกรบุตร Official นะครับ พบกับผมน้องแมม น้องมาร์ค น้องเมิร์ด นะครับ แล้วก็น้องเอ๋ภรรยา ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ฟังอยู่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
มาจากไหน